หลายคนยังไม่รู้นะคะว่าการฝังเข็มเนี่ยช่วยทำให้ผิวพรรณดีขึ้นจุดเหอกู่นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงง่ามมือระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่หมอใช้ฝังเข็มด้วย ตัวนี้จะช่วยลดความร้อนภายในนะคะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกายค่ะ จูซานหลี่ตัวนี้จะอยู่บริเวณใต้ร่องของหัวเข่าที่มันอยู่ตรงสะบ้านะคะ วัดลงมา สี่ นิ้วของหัวเข่าตัวเองนะคะ จุดนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงลมปราณบำรุงร่างกายทำให้ลมปราณเนี่ยไหลเวียนทั่วร่าง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด จุดซานอินเจียวค่ะ ซานอินเจียวจะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ จุดนี้เนี่ยจะวัดจากตาตุ่มด้านในนะคะ ขึ้นมา สาม ชุนก็คือ สี่ นิ้วเหมือนกัน เป็นจุดที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดอีกจุดหนึ่งเลย แล้วก็เป็นจุดบำรุงเลือดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณหมองคล้ำเนี่ยการกดจุดนี้หรือการฝังเข็มจุดนี้นะคะ จะช่วยได้ดีมาก ตัวนี้จะเป็นจุดของเส้นลมปราณไตนะคะทำไมถึงต้องเป็นไต เพราะว่าไตเนี่ยเป็นสารจำเป็นของร่างกาย จะอยู่ตรงตาตุ่มด้านใน วัดจากเอ็นร้อยหวายตรงข้างๆนะคะ จะมีแอ่งบุ๋มตรงกลางอยู่ ตัวนี้ก็คือจุดไทซีเลย จุดไทซีเนี่ยจะเป็นจุดที่ช่วยเสริมสารจำเป็นต่างๆในร่างกายนะคะ การที่เราฝังเข็มจุดนี้ลงไป หรือว่าการที่เรามีการกดนวดกระตุ้นจุดนี้มันจะช่วยเสริมสารน้ำในร่างกายด้วย จะทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้น จุดฉือเจ๋อค่ะ ตัวนี้จะอยู่บนเส้นลมปราณปอดพอดีนะคะ จะช่วยลดปอดร้อนแล้วก็ช่วยเสริมสารน้ำในร่างกายได้ด้วย คนที่มีปัญหาในเรื่องของอาการภาวะปอดร้อนเช่น มีไอแห้ง หรือว่าผิวพรรณแห้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้กดได้ดีเลย แล้วก็หมอจะใช้ในการบำรุงปอดด้วยเหมือนกันค่ะ